น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้มีคุณแม่นะครับมาจัดชุดให้น้องนะครับ ก็ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทก็จะได้เป็นรอกในราคา สามร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็คันคันตัวนี้เป็นคันเวทสี่ขีดสิบนะสำหรับสำหรับเด็กเลย ความยาวแค่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ก็คือเมตรหกสิบเมตรหกสิบเซนนะนะครับ ก็ประมาณสักห้า สาม ห้า สิบห้า ประมาณห้าฟุตนิดๆนะครับนะเวทก็อ่อนๆครับเวทอ่อนๆแบบนี้นะฮะ นะก็เด็กๆเล่นได้ครับแบบนี้มันตีแค่เบาๆมันก็ส่งเหยื่อได้ไกลแล้วนะนะครับส่วนเหยื่อที่แถมไปให้เนี่ยก็แล้วแต่แล้วแต่ชุดนะอันนี้สาย พี อี นี่ก็แถมให้นะครับ นะครับสาย พี อี ก็แถมให้เป็นสาย พี อี ถักสี่นะครับความยาวก็หกร้อยเมตรนะครับใส่รอกได้พอดีเลยนะครับสลับสีด้วยตัวนี้นะแล้วก็เหยื่อที่แถมให้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับแล้วแต่นะแต่ละชุดก็เหยื่อก็จะแถมให้ไม่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะอันนี้ก็ให้สำหรับน้องๆเล่นเลยนะครับนะแล้วก็ ตัวรอกเนี่ยนะเดี๋ยวจะบอกคุณแม่ไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะถ้าเผื่อคุณแม่แล้วก็น้องมาดูคลิปนะนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเบรกนะครับตัวปรับเบรกก็คือเวลาปลามันดึงเนี่ยครับมันจะแน่นนะเพราะฉะนั้นตัวนี้คลายเข้าคลายออกเล่นได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ตัวนี้ ระวังมันหายนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบทำหายรอกราคาถูกนะไอตัวกลมๆสีแดงเนี่ยนะครับปรับแค่ให้มันไหลลื่น smooth ก็พอตัวนี้นะไม่ต้องปรับแน่นไม่ต้องคลายหมดนะครับปรับแค่นี้พอส่วนฝั่งนี้เป็นหน่วงนะครับ มือใหม่อ่ะปรับให้สุดไปเลยเอาให้สุดไปเลยเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ตรงนี้ให้นะเดี๋ยวตั้งไว้ให้ที่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นแล้วตีไปเรื่อยๆครับถ้าเข้ามือแล้วค่อยมาคลายมันค่อยมาปรับมันลงทีละหน่อยทีละหน่อยครับผมนะมันจะตีไม่ไกลหรอกแต่ว่ามันใช้ใช้ได้ครับแบบนี้โอเคนะนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม สายขึ้นให้ด้วยนะครับแถมสายฟรีแล้วขึ้นสายให้ด้วยครับจัดไปครับเซตนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ลูกค้าโอนแล้วเรียบร้อยนะขอบคุณมากๆครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันที่ตกปลา